แมวดำซึ่งมักพ่วงมาด้วยความเชื่อโบราณที่ว่าจะนำพาความโชคร้ายได้รับความคุ้มครองในเมืองเทอราซาทางตอนเหนือของบาร์เซโลนาประเทศสเปนค่ะหลังเมืองนี้สั่งงดรับเลี้ยงชั่วคราวตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสิบพฤศจิกายนนี้เพื่อป้องกันการถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมช่วงเทศกาลฮาโลวีนเจ้าหน้าที่สวัสดิภาพสัตว์ของเมืองเทอราซาระบุว่าการตัดสินใจครั้งนี้สอดคล้องกับเกณฑ์การดูแลสัตว์ของหลายองค์กรคุ้มครองสัตว์และเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความเชื่อพิธีกรรมหรือการใช้งานอย่างไม่รับผิดชอบขณะที่โนเอลดูเก้ที่ปรึกษาด้านสวัสดิภาพสัตว์เปิดเผยว่าช่วงฮาโลวีนมักมีคนขอรับเลี้ยงแมวดำเพิ่มขึ้นเพื่อพิธีกรรมหรือเพียงแค่เอามาตกแต่งกลุ่มคุ้มครองสัตว์เตือนว่าแมวอาจถูกทำร้ายถูกฆ่าหรือถูกนำมาใช้เป็น prop ในพิธีกรรมฮาโลวีนแต่ข้อยกเว้นจะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีไปโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญของศูนย์รับเลี้ยงสัตว์จะประเมินความปลอดภัยและประวัติของผู้ขออย่างรอบคอบหลังจบเทศกาลฮาโลวีนการรับเลี้ยงและอุปการะแมวจะกลับมาเป็นปกติและยังไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะมีการห้ามแบบนี้อีกในอนาคตสำหรับวันฮาโลวีนค่ะเป็นเทศกาลประจำปีเฉลิมฉลองในหลายประเทศทุกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมซึ่งปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN